ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น 5 ราศีดวงดีมาก เงินทองมากองตรงหน้า มีลุ้นได้โชคก้อนใหญ่จากการเสี่ยงดวง จะมีราศีใดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีกัน ดวงมีเกณฑ์ได้เจอสิ่งใหม่ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือได้ทำงานร่วมกับคนใหม่ๆ ที่ทำให้เหนื่อยบ้างในช่วงแรก แต่ถ้าปรับตัวได้ก็ไม่มีปัญหา ต่อจากนี้ก็วิ่งเข้าสู่เส้นชัยแบบสบายๆเลย ส่วนดวงการเงินมีแนวโน้มว่าจะได้เงินก้อน ข่าวดีในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ความรักคนมีคู่มีเรื่องจุกจิกกวนใจบ้าง แต่ยังไม่ทิ้งกัน เพราะความรักในใจยังมั่นคง 2. ราศีตุล ชาวราศีตุล ดวงการงานในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แม้ว่าคุณจะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ผลลัพธ์รับรองจัดเต็มอย่างแน่นอน ส่วนดวงการเงินรายได้ดีไม่มีผิดหวัง เงินทองผลประโยชน์จะมุ่งหน้าพุ่งเข้ามาในกระเป๋าของคุณอย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่ แม้ว่าการงานและการใช้ชีวิตจะทำให้คุณและคนรักห่างไกลกันบ้าง แต่ความสัมพันธ์ไม่เคยจางหายไป 3. ราศีธนู เตรียมเฮลั่นซอยได้เลย เพราะช่วงนี้ดวงดีแบบทะลุกราฟ ไม่ว่าจะงานไหนก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดจะสมหวังทุกประการ ส่วนการเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณจะสามารถหาเงินได้เยอะมาก ฐานะทางการเงินจะขยับไปอีกขั้น ความรักคนมีคู่ ถือได้ว่าเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของคุณ เพราะเขาทั้งคอยช่วยเหลือและผลักดันสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ 4. ราศีกุม ดวงชะตาเริ่มดีขึ้น และกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในไม่ช้า แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย แต่ผลลัพธ์ดีมาก แถมมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก้าวหน้าในหน้าที่การงานในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ ส่วนการเงินคุณจะสามารถหาเงินได้แบบเป็นกอบเป็นกำจากความสามารถและน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง ความรักคนมีคู่มีเรื่องให้เข้าใจผิดกันบ้าง เพราะอารมณ์เป็นเหตุ แต่ก็ไม่มีอะไรรุนแรงแน่นอน 5. ราศีมีน ขอให้คุณเตรียมตัวเอาไว้ได้เลย เพราะงานใหม่ สิ่งใหม่ คนใหม่ๆ กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ อีกไม่ช้าไม่นาน ซึ่งเป็นงานที่ท้าทายความสามารถในอีกไม่ช้านี้ ส่วนการเงินรายได้ดีไม่มีผิดหวัง ยิ่งขยันยิ่งรวย หากวางแผนเก็บเงินดีๆ คำว่าเศรษฐีก็อยู่ไม่ไกล ความรักคนมีคู่ยังรักกัน ดูแลกัน ไม่มากและไม่น้อยไปจากเมื่อก่อน
ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะหากพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ